โอ้โห เดี๋ยวก่อนน้องเอิญสวัสดีหนูได้มาอะไรจากไหน
จาก FC บ้านฮักค่ะ
โอ
บ้านฮักโอ้
อืมคนคือบ้านฮักแท
ย ป้
ดีใจด้วยดีใจ
้
าดีใจดีใจ
ด้วยอืมดีใจด้วย
แม่วิ่งมาหาแม่ แม่เรียกแม่ ถามทำไมลูก หนูจะเลี้ยงแม่เหรอเนี่ย บอกว่าเราจะเลี้ยงข้าวเขาเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงข้าวเรา
อุตส่าห์ว่ากูตั้งใจว่ากูจะเลี้ยงข้าวไก่น้อยวันนี้มันจะมันเสนอเลี้ยงเลย
โอ้โห ย เออ เออ นะ
ลูกสาวหมาลูกสาว
เว้ยวันนี้
อันนี้ อันนี้ผู้ใด
หมาไก่น้อยหวาน
เออ
น้องค่ะ อองฟองกิติยา
เอ อองฟองกิติยา
อันนี้เหรอองฟอง
แม่
นี่เหรอ
เวลาไลฟ์สดก็อย่า
ปาดเวลาขึ้น
อย่างนี้นะนักหลายตัวเนาะองฟองเอ้ย
อองฟองเอ้ยเออไปไปโอเค
อันนี้น้องอองฟองบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ตัวเป็นๆไม่ได้แช่น้ำแข็ง
ทะแล้วทำอะไรหรือยัง
สมาชิกในดาวลูกไก่
มาเลย
อ๋อ สมาชิกในดาวลูกไก่ทำแล้วทำไอ้นี่ยัง
อืมดาวลูกไก่
ยังไม่ทำค่ะ
อ๋อยังไม่ทำยังอยู่ในเป๋าไหนดูสิดูสิ
แต่ใส่ถุงไว้แล้วค่ะ
อ๋อใส่ถุงไว้แล้วโอ้
เอ๊
ใส่ถุงไว้แล้ว ใส่ซองไว้แล้วปาดมีฟุก
มันต้องมีดอกพุกบ้างเหรอวะ
นี
โอ้โห่
อีซูก้ากูไปไหนอีซูก้ากูเนี่ย
ปาด
น้ำตาลน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปานัดจะโอ้
อ๋อ สุก้า
ซูก้า
ว่าอยู่ผู้ใดสู้กะ
เออ
ใครคือสุก้าเมื่อนี้ค่ะ
กำลังใครคือซูก้าวะ <laughs> กำลังงง
กำลังจะถาม
รู้จักแต่ซูโม่
เออ
สาว
แน่เดี๋ยวก่อน
สุก้าใคร
น้ำตาล
ถามเมื่อคืน
ซูโม่ก็คืออันอันใจเก่งแดงๆ
อ๋อ
อ๋อซูโม่ใส่เกงแดงๆ
อะนะ
ถามก่อนเมื่อคืนใครแล่นก่อน แล่นไหมเมื่อคืนเนี่ย
กูได้เลียนหนีก่อนเมื่อคืน
ผู้ใดแลนหนี
แลนนี้
ผู้ใดแล่นหนีก่อนเมื่อคืนเนี่ย
กัน
ตอนเขา
เขาตีกันนะ
ฆ่ากันตีกัน
อ๋อ เล่นอีเบิร์ด
หนูไม่รู้เรื่องเลย
เบิร์ดพี่แบบบ่รู้เรื่องเพิ่นสั่งกัน
หนู จะรู้อะไรหลับน้ำลายยืดอย่างนั้นนะปนัดแอบเห็นอยู่
หนูไม่ได้หลับ
เดี๋ยวทำไมปนัดเห็นอยู่ เจ้าหลับน้ำลายยืดอยู่ เจ้าอย่าคิด เจ้าอย่าคิด
เฮ้ยจะจะไปปักความลูกเต้าหลายเถอะ
ฮะ บอค่อยเข้า
หนูไม่ได้หลับน้ำลายมัน
บอ
ใส่ไหลใส่ไหลใส่ไหล
ราดที่แก้มอยู่
บอค่อยอ่ะ ค่อยอ่ะ ป้าแอบไปหลังเวทีเห็นหลับน้ำลายยืดอยู่
ไม่หนูเก็บของกับน้ำตาล
บ่แม่นปนัดเห็นแล้วเจ้าไม่ไม่แล้วเจ้าก็ตื่นมา
ผิดคนหรือเปล่า
ปักปั๊มปักปั๊ม
ทีหลัง
ไม่ได้นอนหนูออกมากินขนมจีนกับพี่ภูมิ
เอออ๋อ เห็นอยู่
แม่ใส่ลาย้
เอ ยแอบใส่ลายแอบใส่ลายโอ้ยดีใจนำเด้ไปไปไป
ขอบคุณค่ะ
เออค่ะไปไป
เดี๋ยวหนูแวะมาใหม่ค่ะ
โอเค
ดีใจดีใจ
บาย
ไปจ้ะมาจุ๊บทีสิเฮ้ยมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ด้วยดีใจ โอ้ทุกที
อืมอืมเจอทีไรก็หอมทีเนาะเออ ไม่รู้ลูกใครแล้วเขาคิดค่าสินสอดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
กินข้าวกันค่ะบ๊ายบาย
ป้า โอเคโอเค
จ้า
เราไม่ต้องเลี้ยงข้าวแล้วนะวันนี้เนาะ <laughs> โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
อ่ะ
เลยจ้า
อ่าทำแล้ว
อ่าเอาทำคลิปทำ
สอง
อ่ะ
คลิป
สองช่องทำคลิป
ครับ
อ่ะไหนพ่อได้ไปพ่อไปหาซื้อมาไหนพ่อครูไปหาซื้อมา
นะสองร้อยสามท่านนะครับ
อ่าเดี๋ยวรอรอรอทางนี้ตั้งกล้องก่อน
สวัสดีพ่อครูแม่ครัวด้วยนะครับ พี่สวนี
เอ๊ะเจอว่า
ว่า เขามาถึงแล้วเขาไม่มีถ้วยใส่กิน
อ่า
เออ
ก็เลยทักปกตินั่นแหละ ก็
เออ
อ่าฮะ
เลยบอกว่า ขอรบกวนอันขุมตาแหล่เนี่ยว่าท่านว่า
อืม
อันชื่อถ้วยเบอร์หาสิบสองไม่เนี่ยว่าท่านสักสามแถวว่าท่าน
อืม อืม
อ่านี่มาเลย
อืม
ฟังได้ปั้นก๋วยเตี๋ยว
ไป
มาที่ซ่อนอีก
สั่งทางโทรศัพท์
เออ
ซ่อนอีกสามอัน
นั่นนะ
อะไรอีกนะ
แถวด้วยกัน
นะครับส้มนะส้ม
ต้อม
โอ้มันมีห้าสิบชิ้นแต่ละอันเป็นแพ็ค
อ่า
ห้าสิบห้าสิบร้อยห้าสิบ
ครับ ก็ยกแพ็คเลย อืม ก็น่าจะเพียงพอกับทีมงาน
กับมีด อีกเผื่อมีนักเลงแกว่าอย่างนี้
อืม
จะมีนักเลงโอ้ยเนาะเนี่ย
มีอะไรอะ
อุปกรณ์
โอ้
นะอุปกรณ์
พ่อ
เออ
ทำครัว
ทำครัว
นะครับ
พ่อซื้อมีดให้เขานะ พ่อต้องขอตังค์เขาบาทหนึ่งเนี่ย
เพราะว่า
เพราะว่าคนไทยเขาถือ
เป็นเคส
เป็นเคส
มีดบาด
อืม มันจะบาดกัน
ขอทำไมเธอก็ขอดิ
เออ เดี๋ยวหนูไปให้เองมา
ไม่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวติดคมไว้ก่อนมันอืมมันจะบาดก่อน
เออ
อืมมันจะบาดเอาก่อนมันจะบาดพ่อ
มันไม่บาด มันไม่บาดพ่อครัว มันจะบาดมือพ่อตอนเนี้ย
ก็เขาบอกว่าค่อยเอาบินมาพ่อก็เลยว่าไม่ต้องหรอก
ครับ
คุณตาแหละจัดให้
ควรเนี่ย
อืมอืม
อุ้ยว่าเป็นไดประธานเจ้าหน้าที่
ไปไปยังอะ
นะ ประธานที่ปรึกษาขุมทะเลนี่ไม่ธรรมดา
ขี่มอไซ
ไปยัง
นะบอกก่อน
ค์ไปหาซื้อเลย
เนาะขี่มอไซค์ไปซื้อรถแล้ว
อืม โอ้โห เจ๋งจริงๆ นี่ ต้องสังเกตรองเท้า พี่ทุวันเนี้ย เออ
นี่
เออ แรมไหม
ไม่ใช่อะไร พร้อมวิ่ง
ฮะพร้อมวิ่ง
พร้อมวิ่ง มัดเชือกรองเท้าเรียบ
พร้อม พร้อมวิ่ง
ของแท้นะไม่ไม่ใช่ของของ
แน่น
ฮะ
ผมแล้วเนี่ย
ครับผม
ฮะ
อ่าของแท้ไม่ใช่ของของผมแล้วเนี่ย
เน็ต ของแท้ของแท้
แท้ไหนอะ
อาดิดาสเนี่ย
ฮะ
เออ
แท้ไหน
เอาดูเธอไม่เคยเห็นรองเท้าแท้ดิมาดูดิ
บอสหนูก็มี
มาดูดิอ่าของอาดิดาสเนี่ย
บอสบอสพ่อจะยันหนูว่าไปไปเข้าครัวกันเถอะ
ของพ่อมีสอง
พนักงานวอลเลย์บอลนะ แข่งเอาอะไรกันเนาะแข่งตั้งนนตั้งนานแล้วพระอาทิตย์ตกดินนะอะไรนะ แท็กซี่ ไปพี่สู้มาเอาเอาและคืนนี้จะมีแรงเต้นกันไหมเนี่ย
ซื้อตัวมาลงทีม
ฮะ อะไรนะ อิสราเอล เราจะมีแรงเต้นกันไหมวันเนี้ย
ต้องแปลกใจว่าทำไมทีมแดนเซอร์เรานะ
อืมนี่แน่
แล้วเวลาว่างก็ออกกำลังกาย
ทีมสโมสรอิสราเอล
ฮะ ผู้ไหนเนี่ยหน้าคุ้นๆเนี่ย
แสดงว่าถ้าถ้าโดดเด้งนี่สู้ตาย
ฮะ ดารากำลังดังเลยเหรอ
สองสามวันมานี้กำลัง
พ่อ
ทิศดวงเนี่ยทิศดวง
พ่อ มาดูกางเกงหน่อยดิ เอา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 โอ้ย นั่นยายป่วงเด้เอาเอาโอ้ย มาขอดึงกางเกงทีสิ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่ขาขอดึงกางเกงทีค่ะ
บอกไป
อุ้ยดึงบอลรถดึงบอลรถเอาเอามาแล้ว โอ้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว โอ้ยพี่โซเป็นไร
ระวังมันจะโดนหน้าเอาอะสิ
แล้วใครบอกให้เจ้าไปเดินทางนั้น
ไปนะครับ
ไปบุกครัวเพชรลำเพลินนะ เอาอะไรไปให้ ยาย
อันนี้คือมันเป็นทรงเก่าเหรอแม่
อะไรนะ
อาคารอำนวยการนั่นนะ
อืมฮะ
อันนี้กี่สิบปีนับถอยหลังไปแม่แปดสิบ
โอ้เราเห็นห้องน้ำใหม่แล้ว
ทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม
ขวานี้มันเป็นทรงเดิมไหมแม่
อืม
เหรอฮะ
เออ โรงเรียนอ้อมป่ามัน
ใช่ดิ
โอ้เมื่อกี้มา เมื่อกี้มาทั้งป่ามันป่ายางเลย
ไม่รู้ว่าคุณครูมาสายห้านาทีนี้ หมดสิทธิ์สอนเลย
เออ
นู่นเข้ามาอยู่ในป่าแล้ว
เดี๋ยวดิ
โอ้ยเล่นซ่อนแอบ
แล่นเนี่ย นี่ ถึงครัวแล้วเพื่อนแช่ข้าวเหนียวไว้แล้ว
โอ้ยท่านว่าทั้งสั้นผมพ้นสะอาด
ไม่เห็นมีคนหายเข้าป่ามันนะ
ฮะ
ก็จะมีเป็นพักๆแม่ แต่ทั้งคืนทั้งคืนผมว่าสวัสดีครับ
จ้ะ ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่แม่ครูมาด้วยวันนี้
อ้าวทีมคุ้มตาแหล่ได้หนึ่งมอบให้ได้หนึ่ง
ครับ
อ่า
มาเป็นคุ้มตาเขียวป่ะค่ะ
คุ้มตาแหล่มอบให้
เออ
เออ
มาฮะ มาให้คุณคุ้มตาเขียว
เพราะตามที่สั่ง
ค่ะ ขอบคุณมาก
แม่แม่เดี๋ยวต้องเอาตังค์มาสองบาทก่อน เพราะเอาของมีคมให้
โอเค
เออ
ใช่
เออ
เอางั้นเหรอเขามีเคสอย่างนั้น
นี่เป็น
เขา
เหรอ
เคสเป็นเคส
มีเคส
ใช่ใช่ใช่
ใช่
คนครัวก็จะ
ก็
เออ
รู้
คือช่างตัดผมเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่ายายยาย
อ่า
เออเออเออ
ยายเป็นช่างเสริมสวย
ครับ
เราจะมอบอะไรให้กันได้
อืม
ช่างเสริมสวย มีดกรรไกร
ใช่ ไก่ต้องให้
จ้า
เออ
ตังค์กัน
ถ้าให้กันก็คือเราซื้อ
อืม
เราซื้อเราซื้อกัน
ครับ
อืม
ค่ะ นี่นี่คือความคิด
เออ
เอามีหลายกว่านั้นก็เอาตัวสิเป็น
เออหลายบาทหลายฟัน
เออ
ให้กำไรเราตัวขอบคุณหลายๆค่ะ
นั้นก็ดู ค่ะเออ
จ้า
อัน
ให้กัน
เห็นไหมเห็นไหมเป็นเคสไหมเห็นไหมล่ะ
เป็นเคสเป็นเคส
ใช่ค่ะ
เออเป็นเคส
เป็นเคส
โอ้แสดงว่าพี่นัทรู้จริง
อืม
อันนี้ผู้ประสงค์
ใช่ค่ะ
รู้จริงสิ
ออกเงินแต่ผู้ประสงค์สิออกงามนั่นเด้อ
ฮะ
จ้าเนาะ
ครับผม
พูดเลย
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ
นะ
เออ
ทุกๆ
ขอบคุณ
ค่ะ
ท่าน
ครับ
ของคุณตาแหล่ครับ
ค่ะที่ให้มาเนาะค่ะ
เออ
คุ้มตาแหล่มอบให้คุ้มตาเขียวค่ะ
อีแม่ไหว้พระยังวันเนี้ย
จัดอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะไปจอบเจ้า
ศิลปินที่อยากไปเมืองนอกไปสวิตนะครับ เพื่อนผมเป็นขาใหญ่ที่จัดคิวนะครับ อยู่ที่ซูริก
อืม
ที่โทรมาเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
อืม
มาจังไหนพอ
หมายถึงว่าพวกศิลปินต่างๆ ที่ไป
อ๋อ
จอบนะ
จ้าจ้าไปรับจอบที่เจ
ซูริกเพื่อนผมมันอยู่นั่นมาเกือบสามสิบขาใหญ่เลยนี่
อืม
โทรหามันมันโทรหาว่านก็บ่ได้รับสายมัน
จ้าพอ
แต่แค่มันเป็นขาใหญ่
ตรงที่เสบียงกองทัพต้องเดินด้วยท้องตรงนี้แหละหมอลำมีร้องมี
นักร้อง
ครับ
เสียงได้ก็ต้องเริ่มตรงนี้แหละ
ครก
สวัสดีเจ้านาย
อ่า
เอา
อันเขาต้องเกี่ยงนะ
โอ้ย
แม่น
ตอนนี้กูอยู่เพชรลำเพิ่นนี่
แล้วก็นี่นี่กำลังจิ
อืม
มา
พ่อทำอีหยังอยู่
เบิ่งงานกับเพื่อนฝูง
อืม
เอาคือน้อยแท้
มื้อมื้อก่อน.